Tuesday.
Tuesday วันอังคาร
Thursday.
Thursday วันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดี
Saturday.
Saturday วันเสาร์สีม่วง
Monday.
Monday วันอังคาร อังคาร
ยกขา
วันพุธ
หืม Monday วันอะไร
วันจันทร์
ยกขา ยกขาไว้ ผิดแล้วไง ก็ต้องยกขาก่อน ยกขา จำไว้ Monday วันจันทร์มาพลาด Monday ได้ยังไง โอเค Next.
Saturday วันเสาร์
ขาลง ต่อ เร็วๆ ต่อ
Tuesday.
เอาเร็วๆ ฟัง Tuesday.
Tuesday วันอังคาร
Thursday.
Thursday วันพุธ
Uh-uh.
วันพฤหัสบดี
Okay.
อือหือ
Monday.
Monday วันจันทร์
Sunday.
Saturday วัน
Sunday.
Sunday วันอาทิตย์
Saturday.
Sunday วันเสาร์
Wednesday.
Wednesday วันพุธ
And I think Friday is the last one.
Friday วันศุกร์
โอเค
Great job.
วันศุกร์ตบมือตัวเองค่ะ โอเค
Good job.
N nesting N N ไซโลโฟน ไซโลโฟน
อือหือ เก่งเว้ย
N
Nesting.
N nesting รังนก
โอเค
The birds are nesting.
ขอวาดรูปครูไก่
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก เอาอีกอันนึง จบแล้วเหรอ
เธอขอวาดรูป
ได้ ได้ วันนี้เอาหมวดอะไรบอกก่อน
อ่ะ อันนี้เป็นลูกค้า เดี๋ยวพี่ทอนตังค์
เอาหมวดอะไร จะวาดอะไรบอกก่อน
ไม่ เราจะเป็นแม่ค้ายังไม่
วาดรูปตามคำสั่ง โอเค วาดรูปตามคำสั่ง drawing หัน
หนูขอปากกาแดง
ป่ะ
Okay, draw
ไปนั่งฝั่งนู้นลูก ครูไก่จะได้เห็น
Draw me a picture of your boyfriend.
มา เอานี่มาให้ครูไก่เก็บก่อนเร็วๆ
Draw me a picture of your boyfriend.
เข้าที่ ไปนั่งที่ตรงนู้นลูก
ไม่ พี่ขอ
ไม่ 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 นั่น นั่น เห็นไหมเนี่ย ทำปากกาครูไก่นะ เดี๋ยวครูไก่จะทำโทษนะ
เอามา พี่เอานี้ Are you ready?
Yes, we are ready.
What are we doing?
หาอะไรอ่ะ
เราจะทำอะไร อันนี้โชว์ this
Count 1 to 24.
นับเลข 1 ถึงเลข 24
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 14, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39.
โอเค
Fantastic.
ต่อ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง วาง วาง อย่าเล่น อย่าเล่นของกัน เอามา หยิบไปที่ครูไก่ อย่าเพิ่ง มา เตรียมตัว
I think we got it.
ออมสินมอง อันนี้อะไรนะ Teacher จัดที
Phone back.
แค่สามใบนะลูกนะ ครูไก่สุ่มแค่สามใบ Three piece for enough. After that, on you go.
Okay.
สามใบนะลูกนะ ฟังดีๆ ออมสินได้ยินครูไก่ไหมลูก มองสิคะ Look at please.
Okay. Are we ready?
Yes, we are ready.
What is this?
ยีราฟ
ตัวอะไรคะ ตัว
ยีราฟ
G
ยีราฟ
บอกว่าตัว G ก่อน G
G
ยีราฟ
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 Giraffe. What about this? Whale.
Whale.
W ก่อน
Whale.
W whale ปลาวาฬ
What about this one? Zebra. Zebra.
Zebra.
Zebra.
Zebra
Zebra.
Zebra ม้าลาย
ดูที่สันหรือเปล่า
Zebra Zebra สั่น
Zebra.
How about this fantastic one?
ออมสินดูดีๆ ออมสินดูดี
Ice cream. Ice cream.
I ice cream ไอศกรีม
ใครชอบกินไอศกรีมยกมือขึ้น
หนูอ้วน แม่หนูต้องลบนั่นน่ะ
How about this one?
แม่หนูนี่แหละ
Fish.
Fish ปลา
Fish.
ปลา เอ fish ปลาใช่ไหมโอเค
Yeah, yes.
How about jam?
แจ
Jam.
J jam jam.
How about turtle?
ฮะ
Turtle T turtle เต่า
Turtle.
เต่าดังๆ ใครไม่ดังไม่ เดี๋ยวครูไปหยิบให้ลูกด้วย หยิบให้
How about
ฟังเสียงดี
vase? Vase, we say in America. Vase. Vase.
Vase.
Vase.
Vase แจกัน
แจกัน
How about owl?
Owl.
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 How about
นกฮูก
นกฮูก
Umbrella?
Umbrella.
Umbrella.
U umbrella ร่ม
โอเค
How about dog?
หรือเอา
You're moving the camera a lot. Dog. Dog.
Dog.
มา โอเค ปิด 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 camera สิฮันนี่ Stop. ปิด camera.
You ready?
Yes, we are.
Yes, we are ready.
Good evening. How are you?
I'm 5 years old.
Oh, I am fine, thank you ลูก
I'm 5 years old.
And what's your name?
What's your name? My name is ปวานิสาสิริจันดา
Okay, what is your nickname?
Nickname is O'Neil.
Okay.
How old are you?
I'm 5 years old.
Do you have a boyfriend?
Do you have boyfriend? มีแฟนหรือยัง Yes, I am.
Yes, I am.
Yes, I have one boyfriend.
Yes, I have one my friend.
What's his name?
ชื่ออะไร Boyfriend ชื่ออะไร
อาชิ
His name is
อาชิ อาชิ
อาชีเหรอ
ใช่
How old
His name is อาชี
Nickname is อาชิ
อืมเยี่ยม
And does he live here or do you know him at school?
เขาอาศัยอยู่ที่ไหนอยู่ในหมู่บ้านเราหรือว่าอยู่ที่โรงเรียน
อยู่ในหมู่บ้าน
อยู่ในหมู่บ้าน Another village.
อยู่ Another village.
เออ
Another village.
Yeah.
Does he call you on the phone?
เขาเคยโทรศัพท์หาทางโทรศัพท์ไหม
Yes.
Yes.
Is this a serious relationship?
รู้จักกันมานานหรือยัง
รู้จักกันมานานแล้ว
Long time ago. เก่งมาก
Good job.
อ่ะตบมือกดปิดก่อนกดพักก่อน
สีขาวเหรอ
กดปุ่มเดิม
กดปุ่ม Are you ready?
Yes, we are ready.
Are you videotaping?
Yes.
Okay. Well, good evening. How are you? Are you
สบายดีไหม
Yes.
I am fine.
What's your name?
My name is กรวรรณพูดเพราะ
What is your nickname?
My nickname ออมสิน
How old are you?
I am 6 years old.
Okay.
Okay, good. Do you have any brothers and sisters?
คุณมีน้องชายพี่ชายไหมน้องชาย
No.
No brothers
พี่มีแต่น้องสาว
I have one sister, right?
You.
And sister. Okay.
อ่าฮะ
Very good.
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้
Hair.
หาผม
Hair.
พูดตามดิลูก hair ผม
หาผม
Hair.
หาผม
อ่า
Eyebrows.
ให้บอกคิ้ว
เออ พูดเลยลูก
ถ้าใครผิด
Eyelashes.
ยกขาทำโทษ
Eyelashes.
Eyelashes ขนตา
ขนตา
อ่าฮะ Eyelashes โอเค Neck.
Eyes.
Eye ตา ตา
เยี่ยม
Say eyes.
ฮะ
ตา
Say eyes.
ตา
Say eyes. Eyes.
Eye.
ตา
Nose.
Nose จมูก
Mouth.
Mouth ปาก
เออฮะ คิดว่าเก่งๆ ไหม
Cheek คาง
Cheeks.
Cheek คาง
Cheeks.
คาง
Cheeks.
Cheek แก้ม
Yeah.
แก้ม
Chin.
Chin Chin คาง
Chin คาง
Neck.
Neck.
Neck Neck.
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 เอาเร็วๆ ใครถูก เอาใครถูก
No, no.
ใครถูกให้อีกนิดนึง
บาปกรรม
No.
เรียนโง่
เรียนโง่ไม่เอา เอาเร็ว neck เอาคิดดีๆ คิดดีๆ ครูไก่สอนไปแล้วหลายรอบ Neck เอาปรึกษากันเร็วๆ ห้ามผิด ลูกศิษย์ครูไก่ต้อง
เฮ้ย อย่าบอก
ลูกศิษย์ครูไก่ต้อง
แข็งแรง
ต้องเก่งนะ ถ้าใครตอบ เอาคิดดีๆ อย่าอาย อย่าอายเขานะ
ค่ะ
Neck คิดดีๆ
คอ
เออ เก่ง
Ears.
อ่ะ ขอลูก Ear หู
อ่ะ
Okay.
Ear หู
เก็บไว้ วางที่โต๊ะ อย่าเพิ่งอม วางไว้ที่โต๊ะ ให้แล้ววางไว้ที่โต๊ะเม็ดเดียว
Okay.
วางไว้ที่โต๊ะ เม็ดเดียว
เดี๋ยว Teacher Andrew กิน
เออ อ่ะ
I get
ไว้ในกระเป๋า
Shoulder.
Shoulder ไหล่
Show me body.
Body ร่างกาย
อ่าฮะ
Show me arms.
Arm แขน นี่ อันนี้
Show me elbow.
Elbow คาง เอ้ย กระสอบ
Show me wrist. Wrist.
ข้อมือ
Wrist.
ข้อมือ
Wrist.
ข้อมือ หมุนข้อมือสิ อ่าฮะ
Show me hands.
Hand มือ
เยี่ยม
Show me fingers.
Finger นิ้ว
อือฮึ
Show me fingernails.
Fingernail เล็บ
โน้ เก่งเลย
เล็บหนูยาวมาก
ตัวสกปรกไหม
ของหนูสกปรก
ยาวเหมือนกัน ยาว
Show me heart. Heart.
Heart หัวใจ
หัวใจ
Uh-huh.
ไม่ใช่ ไม่ ไม่อย่างนี้เลย
Where?
ฉันมอบหัวใจ
หัวใจอยู่ตรงไหน หัวใจอยู่ด้านไหน อ่ะ ใครชี้ถูก หัวใจอยู่ด้านไหน อ่ะ ใครตอบครูไก่ถูก
ด้านนี้
หัวใจอยู่ด้านไหนของ หัวใจอยู่ฝั่งซ้าย
ซ้าย
นี่คือหัวใจ
Left side, yeah.
No, no ฝั่งนั้นลูก ฝั่งนั้น ฝั่งนั้นเออ
Middle left. Okay. Yeah.
โอเค
You can listen to her. Listen to her. Listen to her heart. Listen. Listen.
ฟังฟังฟัง
Okay, next one. Legs.
เลขา
อืม
ขยับได้ไหมอ่ะหนู
ไม่ไม่ไม่ได้
Next one.
ตุ
Show me knees.
นี่
Knees.
นี่
นี่เข่า
Knee. Yeah. Yeah, very good.
เก่ง very good.
Show me feet.
ฟีดเท้า
อืมเก่งแต่เด็กเด็กแต่เก่งอยู่นะเนี่ย
Show me toes.
Toe อ่ะลูกตอบแล้ว toe คืออะไร
Toes.
ตอบก่อนปรึกษากัน
Toes.
Toe คืออะไรปรึกษากันก่อน toe คืออะไรปรึกษากันอย่าผิดนะ
หมู
อ่ะคืออะไรคะอ่ะปรึกษากันปรึกษากันเดี๋ยว let them consult. They don't answer yet.
Toes.
โอเค toe อะไรปรึกษาดีๆ toe คืออะไรคะ
นิ้วเท้า
อ่า
Show me toenails.
เร็วเล็บเท้า
เออ
เล็บเท้า
And then show me ankle.
Ankle เล็บ
Yeah.
No, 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 no.
หน้าผากไม่ใช่
Yep.
อันนี้กระดูก
ตาตุ่ม
ตาตุ่ม
อ่าตาตุ่ม
Very good.
ตบมือตัวเอง
ลืมหน้าผาก
Forehead.
ตบมือตัวเองก่อน
ลืมหน้าผาก
Okay.
ลืมหน้าผาก Forehead.
Forehead.
ลืมหน้าผาก
Forehead, yeah.
Forehead.
Very good. Yeah, they deserve.
They can remember.
They can.
หมูไงอ่ะ
Where does pork come from? Where does pork come from?
พริกหมู
หมูอ่ะ pork pork
Okay.
เนื้อหมูนี่เกิดจากหมูอ่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหมอ่ะเอาหมูไหมหมูดีไหมหมูใหม่ดิ
หมูหมู
อ่ะบอก teacher ดูพูดว่าหมูด้วย
หมู
Speak อันนี้
More, more.
No.
No.
อ่ะ
Say.
ออมสินสอนคุณครู
Say again.
Pig.
หมู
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 ถูกต้อง
อ่า
หมูหมูหมู
หมู
หมูหมูหมู
Okay, lion. Lion, lion, lion.
อ่า lion lion คืออะไรคะลูก
Lion.
เสือสิงโต
สิงโตยะโอ้อ่าไหนไหนไหนสิงโตอ่ะสิงโตสิงโตโอ้โอ้
Lion.
โอ้
You say in Thai. Lion in Thai.
แล้วเรา tiger ล่ะ
No,
สิงโต
No, lion in Thai.
สิงโต
เสือ
สิงโตลูกพูด
สิงโต
สองคู่
สิงโต
สองคู่
สิงโต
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 All right. How about dolphin?
อ่ะ dolphin เร็วๆ dolphin อ่ะเร็วๆ dolphin อะไร
กวาง
โอ้ no.
นก
อ่ะเร็ว dolphin แล้ว dolphin แล้ว
Dolphin.
Dolphin เอาใครตอบถูกเลยเอาลูกอมไปหนึ่งเม็ดเร็ว
นี่
เอาตอบ dolphin เร็ว
นกฟลามิงโก้
No.
Dolphin, this one.
Dolphin อ่ะเร็ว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 
นกคอยาว
No, dolphin แล้ว
นกคาจิโร่
No ดูสิดูสินะ
นกตับอี
ก็ดูรูปสิดูรูปสินะ
นกอมอสุโลก
ดูสิเนี่ย dolphin น่ะซีนะ
อ๋อ หนูคิดออกแล้วปลาวาฬ
อ่า
Dolphin.
ปลาโลมา
เออปลาโลมาไปต่อเมื่อกี้
Panama.
อ่า
Thank you.
อ่าออมสินหนึ่งเม็ด
She gets first.
ออนิวหนึ่งเม็ดเพราะว่าเก่งเหมือนกันนะ Dolphin ออกเสียงก่อนค่ะ
Dolphin
ปลา
วาฬ
Wow.
โลมา
เออปลาโลมา
How about
ต้องแกะให้หนูหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมามายื่นมา
Are we ready?
แกะเอง
เออทานขาดลืมไม่ครูไก่สอนหลายครั้งแล้วนี่มานี่มานี่มาดูครูไก่บอกว่าให้อย่างนี้ใช่ไหมให้บิดอย่างนี้มันก็มาแล้วลูกเพราะมีรอยแบ่งอยู่แล้ว
อยู่มันก็ไม่ได้
Are you ready?
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
กินข้างนอกมันก็บอก
อ่ะ
Elephant.
อ่ะฟังคุณครูว่ายังไงออกเสียง
Elephant ช้าง
โอเค โอ้โอ้
ว่าใส่หูกูไก่เลย
อือหือโอ้กลัว
ช้างต้องขอทูบเท้า
อ่ะอ่ะโอ้โหทำอย่างนั้นเหรอช้างกระทืบเท้าเหรอ โอ้ยกลัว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  โอ้โห ช้าง
Okay, next one. Are we ready?
We are ready.
Cockroach. Cockroach.
ก็คน
แมลงสาบ
แมลงสาบ
ทำที่ทำท่าแมลงสาบทำไง
เหม็นเหม็น
อ้าว cockroach Cockroach
อ่ะอ่ะไปเข้าขา
Cockroach.
ไก่เลย
อือหือ
เข้าขาหูผมอ่ะไม่รู้หรอก
อือหือ
มันเป็นมาแล้วแบบ
โอ้โหว้ายกูไก่กลัวแมลงสาบ ออกไป Get out.
หนูเหยียบเลยแม่
Get out. Get out แปลว่าอะไรลูก ออกไป Get out.
ครูไก่แม่หนูเหยียบมาแมลงสาบเลย
Get out.
Next one. Are we ready?
ไปก็ได้
Are we ready?
ครูไก่แม่หนูเหยียบเลย
Are we ready?
Yes, we are ready.
Panda.
แพนด้าหมี
อือหือ
หมีแพนด้า
ทำไงล่ะทีเนี้ย ตายละ
ต้องวาดตาดำ
เออ ตาดำดำต้องวาดตาดำดำแพนด้าอ่ะ
ๆวาดไม่เอาว่ะ
แพนด้าเอาแพนด้าอ่ะ ตาดำดำเอาเอาเอา
แพนด้าพร้อมแล้ว เพนด้าปีนต้นไม้
อ่าฮะ
อย่างนี้เลย
Again, are you ready?
Deer.
Deer
โอเค
Deer.
Deer
Here.
กวาง
ทำท่าสิคะ
When
ทำท่าสิคะกวางทำไงกวางโอเคผ่าน Next.
Next.
Next, chicken.
Chicken แม่ไก่
อ่า
Okay.
เอออ่ะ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 
ยอมไปหา
Okay. Next one is
ไก่มันมีหางด้วยเหรอ
โอเค
นี่
I need to
อ่ะระวังระวังโอเคอ่ะ
All right, no.
Stand up ยืนตัวตรง stretch
Attention.
The next.
Lobster.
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 Lobster ปู
Lobster.
Lobster.
Lobster กุ้ง
Lobster.
มีเสียง S ด้วยลูกมีเสียง S lobster
No, no, no,
Lobster
no.
กุ้ง
Lobster. Lobster.
เออ lob อ่ะ
Lobster.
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 No, lobster.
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 There you go, lobster.
Lobster.
Okay, what is it in Thai?
กุ้ง lobster
What?
กุ้ง
กุ้ง
Kung,
กุ้ง
Kung,
lobster
lobster.
กับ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 
อ่ะทำยังไงทำยังไงกุ้ง lobster ทำยังไง
กับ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 
อ่ะอ่ะอ่ะจริงเหรอทำอย่างนั้นจริงเหรออ่ะโอเคโอเคโอเค come back come back
ครูไก่ช่วยหนูด้วย
ไม่ฟังครูไก่ใช่ไหมเนี่ยครูไก่บอกว่า come back please มากลับมา
Come back ครูไก่
come back please
หนูตลอดไอ้พูด
เร็วๆอ่ะถ้าใครไม่เชื่อฟังครูไก่ครูไก่จะให้ทำโทษโดยการยืนขาเดียวนะทีเนี้ย
Okay, next one.
ถ้าใครไม่ฟังเสียงครูไก่ครูไก่จะทำโทษแล้วนะ
Next one. Monkey.
Monkey ลิง
เออ
What is it in Thai?
ลิง
Ling?
อ่ะ
Okay.
อ่ะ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 
All right, we get it.
ครูไก่ครูดูนี่
อ่ะอ่ะอ่ะลิงลิงอ่ะอ่ะพอพอมามา
หนูจะปีนจริงเลยเมื่อ
Next one.
กี้
เออมามา
Next one. Ant.
แฮน
Ant. Ant.
ant
Ant.
ใช่ไอ้มด
อ่า
มด
ดังๆบอกว่าคุณครูริวเป็นภาษาไทยด้วยคุณครูริวก็จะได้พูดภาษาไทยตาม
ม ดมด
สอนครูด้วย
More.
มดมันต้องปีนอันนี้
ทำยังไงมดน่ะ
มดมันต้องปีนต้นไหน
อ่าฮะอ่าฮะอ่ะ
มันจะอยู่
มด
What?
หนูปีนต้น
What?
มด
อือฮึมด
What?
มดดึกมดดึกไหม not not not
What?
มดต้องปีน
What?
มด
ต้นไม้ใหญ่ๆ
กลับมา come back please come back please ใครไม่ฟังครูไก่ครูไก่บอกไว้แล้วจะทำโทษมา
Next one. Short, very short.
เอาสิน
Next one.
ได้ยินหรือยัง
ยังไม่ลงนะ
Are we ready?
Yes, we are ready. Yes, we are more ready. <laughs>
Let's go for turtle. Turtle.
เต่าเต่า
อ่าฮะ
Turtle.
โถ เต่า
Say, say.
อ่ะอ่ะเอ้ยเหมือนเหมือนเหมือน
เต่าต้องทาน
เมื่อกี้ออมสินทำหน้าเหมือนเต่ามากเลยออมสินเอาหน้ามาทำหน้าเต่าก่อนเร็วทำยังไงนะป่าเมื่อกี้ที่หนูทำน่ะทำยังไงเต่าอ่ะ
Say turtle, turtle. Turtle. Say.
เต่า
เต่า
Something turtle in English.
Turtle.
Turtle.
เต่ามาต้องรอเชียว
Say turtle.
อ่ะพูดว่าเต่าสิลูกเอ้ยเธอ
โทโทเต่า
เออ
Very good.
เต่าเอ้ยเต่า
Oh, enough.
เต่าวันนี้สีขา สีตีนเดินมา
อ่า
มาทำหัวปุบปุบปุบ เต่าเอ้ยเต่า เต่าวันนี้สีขาสีตีนเดินมา มาทำหัวปุบปุบปุบ
อ่ามาต่อต่อฟัง
มาทำหัวปุบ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 
Next one. Are we ready?
Yes, we are ready.
Cat.
Cat แมว
Meow.
แมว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 มันมาอยู่นี่แมวมันชอบวิ่งกระโดดได้มา แมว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 มันชอบ
Okay.
ดื้อ
You made your point. How about dog?
Dog หมา ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าทำไง
โอ้เหมือนมากเลยค่ะโอ้โอ้โอ้ โอ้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 
Huh.
อ่า
Next one. Are we ready?
Yes, we are ready.
อ่าสุดท้าย
Snake.
Snake งู
อ่าเลยอ่า
อันไก่อันนี้ฟันใคร อันนี้ฟันแหลมแหลมมันก็เป็นงูพิษ
Wednesday.
Wednesday วัน พุธพุธ
Thursday.
Thursday วันพฤหัสบดี
Friday.
Friday วันศุกร์
Saturday.
Saturday วันเสาร์
Tuesday.
Tuesday วันอังคาร
Thursday.
Thursday วันพฤหัสบดี
อืม
Wednesday.
Wednesday วันพุธ
อือหือ
ศุกร์
วันพุธลูก
Friday.
ฮะ
Friday.
ถูกแล้วโอเค
Friday วัน ศุกร์
อือหือ
And Sunday.
Sunday วันอาทิตย์
อือหือ
And Saturday.
Saturday วันเสาร์
Very good.
อืม good very good
Good job.
ครูกาย
โอ้ใกล้เสร็จแล้วอื
Good job.
ม
Here.
อ่า
I got a candy.
เอาเลยลูก
เอ๊ะ
บอก teacher Andrew throw in the bin บอก teacher Andrew บอก teacher throw in the bin.
No.
Speak English ลูก
Her in the bill.
Please throw in the bin.
Her in the beach.
Please throw
He told
พี่โถ
in the bin.
In the bin.
ดิว
อ่ะ แล้วก็ให้ teacher กับ bin ไปลูก
มีสองอัน teacher กินสอง
bin แปลว่าอะไร แปลว่าถังขยะจำไว้นะลูก
หนึ่งสอง ฮะ teacher Andrew กินสองอัน
อ่ะออมสินฟังลูก อันนี้เรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ bin
บิน เครื่องบิน
<laughs>
บินเครื่องบิน
โอเค
Check bin.
เขาว่ารูปไหน
เดี๋ยวนี่ไง ต้องกินผลไม้ก่อนเขียนผลไม้ก่อนอ่ะเปิดไปหน้าผลไม้สิทุเรียนกับอะไรคะเมื่อกี้ tamarind tamarind มะขามกับ
ทุเรียน
ทุเรียนทุเรียน โอเค
นี่ทุเรียนอยู่นี่
อ้าวไหนหน้าผลไม้เปิดสิคะ ไหนหน้าผลไม้อยู่ไหน
หัวไก่เหลืออีกสองตัว
อือฮึหน้าผลไม้อยู่ไหนคะ
หยิบปั๊บกินปั๊บ
Durian.
ครูไก่ห้ามแอบมองนะ
อ้าวไม่ได้แอบเลย
ทุเรียน
Durian.
ดูเลยล่ะ
ทุเรียน
ไม่ให้ไม่
ไม่ได้แอบครูไก่ไม่
Strawberry.
สตรอเบอรี่
ได้แอบครูไก่ตั้งใจดูเลย
Blueberry.
ไม่ให้ดูหนูมองเสียงดังอ่ะ
บลูเบอรี่
อือหือ
Peach.
ครูไก่หนูจะให้ทายว่าหนูเขียนกี่
ลูกพีช
ฮะ
ตัว
ลูกพีช
Peach.
คืออะไรอ่ะ
ก็ลูกพีชนี่ไงลูกดูสิ
Peach.
อยู่ในนี้มี
พีช
เดี๋ยววันนี้จะให้ออกเสียงผลไม้นะ เดี๋ยวเราออนิวก่อน นี่ไงลูกพีชเดี๋ยวนะลูก
นอนรอดีกว่าตักตาวิ่งละ
เดี๋ยวหนูต้องเขียนผลไม้ก่อนสองอันลูก เนี่ยพีชเห็นไหมเนี่ยลูกพีชเป็นอย่างนี้ลูกนะ
ฮะ
เห็นยัง เนี่ย
อันนี้มีอันนี้ปลูกวันนี้
เออเนี่ยอยู่นอกบ้านเอานี่เขาเรียกว่า pomegranate
ใช่
ออกเสียง
ผมมีข้าวเน็ต
ทับทิม
ครับอ๋อใช่อันนี้บอกเขาว่าของอันนี้บอกภาษาไทย
ทับทิม
นะทับทิม
ทับทิม
ภาษาอังกฤษฟัง pomegranate
พาวกานิ
Avocado.
อ่ะออมสินมากินในนี่ก่อนอ่ะเรือไหลไหลเอี้ยอ่ะนั่งดีๆลูก
Say
อ่ะ
brown bear.
แบลแบ
R. Brown.
แบล
โอ้โห
Brown
แบล
อือหือออกเสียงตัว
bear.
R
แบ
Good.
แบรด้วยลูกดูแบรก็มีตัว R
Bear. Brown
แบ
เยี่ยม
bear.
ลแบ
ออมสินออกเสียงตัว
Okay.
R ได้เก่งมากที่พื้นถ้า if she speak good you give her okay again one มาแล้วโอเค again เลยนะคะ
Red bird.
Red
อ่าเก็บตัว
bird.
R ให้หมดลูก เดี๋ยวนี้เก่งแล้วเก่งแล้ว เก็บตัว R หมดเลย
Brown bear.
อีกรอบนึง
Brown bear.
Very good.
And อีก one around.
And red bird.
Red bird.
Very good.
หยิบเลยลูก
เอาก๊อก
You get it right, it means I can eat candy. If you get it wrong, I can't.
No.
Yeah, exactly.
No.
โอ้คนนี้เขียนถึงเลขเท่าไหร่แล้วคะ 20 แล้วคะ 23
ไม่ใช่
20 อะไรคะ 24 ตัวนี้ผิดนะเนี่ย ตรงนี้ต้องเป็นเลข4ตรงนี้ต้องเป็นเลข5ผิดค่ะลบค่ะเลข3นี่ผิดค่ะ
นี่เลข
ดูผิดใช่ไหมดูผิดใช่ไหม
อันนี้ ไม่
อันนี้ถูกแล้ว อันนี้ต้องเป็นเลข4เออลบค่ะ
ลบอันนี้ลบอันนี้ต้องเป็น
อุ๊ยแต่วันนี้เขียนเร็วเว้ย
อันนี้เป็นเลข5อันนี้เป็นเลข6
เออเขียนเร็วเว้ยอย่าลืม three นะเนี่ย
ลบให้หมดเลยไหม
อย่าลืม three นะ
เดี๋ยวหนูค่อยมา
ใช่ได้
มาลบตรงนี้ได้ไหมอะ
ได้ได้
ขอโค้ง
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง Honey, hold for me.
Hmm?